หนังสยองขวัญคิดว่าดูได้เหมือนกัน เพราะว่าเส้นเรื่องความดราม่าก็เยอะมาก แล้วกลายเป็นเหมือนเป็นความระทึกขวัญแอคชั่นไปแล้วด้วยซ้ำค่ะก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ
อืม
ชวนคนข้างๆไปดูชวนเพื่อนไปดู ถ้าใครกลัวก็แบบเอามือคนข้างๆมาปิดตาเราก็ได้ เออ
ไม่ใช้มือตัวเองด้วย
แม่ไม่เลยแบบอุ้ยเพื่อนเราเราช่วยด้วย แต่ว่ารับรองว่ามันก็มีแบบบางจังหวะที่แบบดูได้โดยไม่ต้องปิดตาค่ะ
อืม
แน่นอนไปรับชมความสนุก แล้วก็ความตื่นเต้นของภาพยนตร์เรื่องนี้กันนะคะ กับพนอสองค่ะ
ครับผมแล้วปิดท้ายที่พี่ตั้มผู้กำกับของเราครับเชิญครับ
ครับ ก็จริงๆเหมือนเรารับปากกับคนดูไว้ตั้งแต่ภาคแรกแล้วนะครับ ว่าภาคแรกอะมันคือปฐมบท
อืม
มันก็จะมีความน่ากลัวมีความตื่นเต้นระดับหนึ่งทีนี้เรารับปากไว้แล้วภาคสองจะต้องเข้มข้นกว่าเดิมนะฮะด้วย story ของเรื่องราวที่มันเข้มข้น แล้วก็ความน่ากลัวฉากสยองขวัญต่างๆ ที่มันจะมากขึ้นแล้วก็
อืม
character ของตัวละครทั้งหมดที่พี่ชินบอกว่ามันจะมีมิติของของของตัวเอง ตัวละครเก่าก็จะเข้มข้น มีมีเรื่องราวตัวเองมากขึ้น ตัวละครใหม่ก็จะมีมิติของแต่ละคนนะ
อืม
ก็ฝากอยากให้ทุกคนมาติดตามกัน เรามาทันใจจากภาคแรกเนาะต้นปีที่แล้วภายในหนึ่งปีเราเราภาคสองแล้วใช่ ก็ฝากให้ทุกคนมาดูกันนะฮะ
โอเคนะครับทุก